นะครับผม ก็วันนี้นะครับอยู่กับผมลัคกี้34นะครับ อย่างที่เห็นแล้วนะครับ ในชื่อคลิปนะก็บอกไปแล้วนะครับ ว่าจะทำตัวอะไรนะฮะนั่นก็คือไอตัวนี้ เคียวหรือ Reaper ของเรานั่นเอง ซึ่งวิธีการทำเนี่ยค่อนข้าง ยากนะครับผม เพราะว่า ในการ AFK เนี่ยขั้นสูงเลยนะครับ ก็ใครที่แบบว่างๆก็ AFK หากันไปนะ ก็ ค่อนข้างทำยากครับ เพราะว่าต้องหาของบางอย่างนะ ก็คือเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละอย่างให้เลยนะ นั่นก็คือ อันดับแรกเลยนะครับ วิธีการจะได้เคียวเนี่ย คุณต้องหาไอ้ Star Platinum ตัวนี้ครับ อ่ะวิธีการได้เหรอครับ ก็นั่นก็คือการเอาธนูธรรมดาเนี่ยครับ ปักเข้าที่ตัวเรานะฮะ มีโอกาสออกอยู่นะครับ ก็ออกค่อนข้างง่ายนะครับ Star Platinum ตัวนี้ ต่อไปครับ <coughs> สิ่งที่สำคัญต่อมาก็คือไอ้นี่ครับ ไม่ใช่ไอ้นี่ ไอ้นี่ฮะ ไอ้หมวกนี้นี่เอง คือหมวกของโจทาโร่นั่นเองนะฮะ คือหมวกของคุโจโจทาโร่นั่นเอง นะฮะ ก็คือวิธีการใช้ของมันเนี่ยคือใช้กับไอ้ Star Platinum ตัวนี้ พอใช้ปุ๊บทุกคนก็จะได้ไอ้ตัวนี้ออกมานะฮะ นี่นะฮะ ก็คือ Star Platinum ธรรมดานั่นเอง หลังจากนั้นฮะ ให้ทุกคนหา ไอ้สิ่งนี้ครับ ไง เอาอีกแล้วนะฮะ มีทุกงานนะไอเทมอันนี้นะ ส่วนใหญ่จะออกมาบ่อยนะครับ ไอเทมอันนี้ตั้งแต่2คลิปที่มีนะครับผม โอเคนะครับ ก็ ในหมวดหมู่ของไอเทมอันนี้นะครับ ก็จะขึ้นเวลาให้เหมือนเดิมนะ แล้วก็รูปไอเทมด้วยนะครับ โอเคนะ นี่ โอเค แล้วทีนี้นะครับ พอเราได้มานะครับ ใช้ปุ๊บก็จะได้เป็น Star Platinum ตัวนี้ฮะ นั่นคือ Star Platinum OVA นั่นเองครับ ทุกคนก็อย่าไปใช้ผิดนะครับ อย่าไปเผลอใช้ DO Diary นะ ให้ใช้เป็น Holy Diary แทนนะครับ ฮะ แล้วก็ในส่วนการ drop ของ คูโจโจทาโร่ cap เนี่ย นั่นก็คือหมวกของโจทาโร่นะฮะ อัตราการ drop ของเขาก็คือ <coughs> 1ใน3นาทีนะครับผม เอ้ย1ใน3ของทุกๆ3นาที ต้องเรียกอย่างนี้ คือทุกๆ3นาทีเนี่ย มีโอกาส drop ไอ้หมวกนี้แน่นอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้คูณ6ก็ ไม่ต้องไปนั่งหาเวลาแล้วครับ เพราะยังไงก็เกิดแน่นอนเข้ามาปุ๊บอาจจะเกิดเลยด้วยซ้ำ นะครับ เพราะมัน drop ค่อนข้างง่ายเลย นะไอ้หมวกนี้นะ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปครับผมนั่นก็คือหาเจ้าสิ่งนี้ครับ Death Note หลายๆคนสงสัยแล้ว Death Note หายากไหมพี่ ผมบอกเลยว่าโคตรยากนะครับ ยากมากๆ ยากพอๆกับไอ orb เมื่อวานที่เราทำกันไปเลยนะฮะ นั่นก็คือไอ orb เขาเรียกว่าอะไร Curses Orb นะครับผม นั่นก็คือไอ้ลูกแก้วที่ไว้ทำShadow Dio Requiem นะครับ Shadow หรือ Shadow the World Requiem นั่นเองนะ นะครับผมโอเคไอ Death Note เนี่ยก็จะอยู่ที่เวลา 1 ใน 5,250 นะครับ <laughs> แล้ว 1 ใน 5,250 เนี่ยคือ ต่อ 250 วินะครับ ค่อนข้างนานกันเลยทีเดียวเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการหานะครับ ซึ่งมันไม่ได้เกิดง่ายๆหรอกครับก็ AFK เกือบ 2-3 ชั่วโมงอยู่นะ ถ้าใครอยากได้นะครับก็ ต้องสู้กันหน่อยแล้วแหละ <laughs> ต้องทนรอหน่อยนะครับ AFK กันเก็บไปเลยนะ ก็ค่อนข้างหายากนะครับ พอคุณได้ เจ้า Death Note มาเนี่ยใช้กับ Star Platinum ตัวที่ผมมีนะครับก็คือ Star Platinum OVA นั่นเอง ใช้เสร็จก็จะได้เป็นไอตัวนี้ครับ ไอตัวนี้นั่นก็คือชินิกามินั่นเอง ซึ่งมันเป็นขั้นต่อไปของ Reaper นะครับ ชินิกามิเนี่ยความสามารถของมันก็ ไม่ได้ดีหรือเด่นไปด้านไหนสักด้านนะครับก็คือเป็นระยะใกล้นะครับแล้วก็เป็น Stand ที่ ก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับมันอยู่ใน Special Stand นะก็คือก็ Stand หายากเลยนั่นเอง นะครับเพราะมันหาไม่ได้ง่ายๆนะครับก็คือต้อง ใช้ Death Note นะครับผม มาเมื่อคุณได้ชินิกามินะครับก็ หา Death Note อีกรอบหนึ่งครับ <laughs> ถ้าคุณต้องหา Death Note ประมาณ3รอบหรือ2รอบเลยนะครับถ้าคุณไม่เจอนะ ซึ่งออกยากมากๆนะครับ เมื่อคุณได้ Death Note มาเนี่ยก็ใช้กับมันอีกทีครับก็จะได้เป็น ไอ้เจ้าเคียวอันนี้นี่เอง ทางด้านความสามารถของมันเนี่ยครับเคียวเล่มนี้นะครับผมก็ขอบอกเป็น passive แทนเนาะเพราะผมพูดเรื่อง skill มัน ไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่รู้ skill เป็นยังไงนะเพราะผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่ทางด้าน passive นะครับก็คือ passive A นะครับจะแยกเป็น passive 2 passive นะ นั่นคือ passive A กับ passive B นะครับผมขอพูด passive A ก่อนนะครับนั่นก็คือ เนี่ยจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ28เลยนะครับวิ่งเร็วมากนะครับก็พอๆกับเจ้า เขาเรียกว่าอะไรนะโปรเจกต์ ยาซูโอะนั่นเองโปรเจกต์ยาซูโอะนะครับผมก็ค่อนข้างหายากนะ แล้วก็วิ่งเร็วมากเลยนั่นคือ passive A นะครับแล้วก็ passive A อีกอันนึงเนี่ยก็คือ เราเนี่ยสามารถได้ soul หรือวิญญาณจากการที่เราฆ่าคนนะครับ นั่นคือการฆ่าคนไปเรื่อยๆเนี่ยจะได้ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นกับเลือดที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ รู้สึกเนี่ยถ้าจะไม่ผิดเนี่ยเลือดจะเพิ่มตันถึง 1,666 นะ เยอะมากเลยนะครับก็สำหรับใครอยากได้เนี่ย คุ้มค่าการหาอยู่นะครับ passive A ได้หมดไปแล้วนะครับ passive B ครับผมต่อมานั่นก็คือ เวลาคุณโจมตีเนี่ย จะทำให้คุณตีระยะใกล้ขึ้นก็คือตีระยะใกล้ครับมันเป็นข้อเสีย หรือข้อดีดีล่ะมันเป็นการตีระยะใกล้นะครับที่ใกล้มากๆเลย ประมาณเนี่ย Star Platinum ตัวนี้ยังตีพอๆกันเลยนะครับประมาณนี้เลยเนี่ย ค่อนข้างใกล้นะครับ นั่นแหละก็มันเป็นข้อเสียของมันคือเป็น skill ระยะใกล้นะ ส่วนใหญ่ Stand ก็ skill ระยะใกล้อยู่แล้ว steal เฉยเลยอะไรวะ นั่นแหละครับผม passive B อันที่สองนะครับ ก็คือคุณสามารถตีแบบเร็วมากๆนะครับ แล้วก็ คือตีเนี่ยเหมือนจะติดสถานะเลือดแบบลดรัวๆด้วยอะไรประมาณนี้ ค่อนข้าง OP เลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันหมดแล้วนะ ผมก็จะไป AFK ทำแซนต่อนะครับผมคลิปหน้าจะมาสอนทำชาร่านะครับ หรือคาร่านี่ ส่วน Stand เนี่ย ไอเจ้ายาโปรเจกต์ยาสึโอะเนี่ย จะแจกในคลิปต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่ามีคนได้ส่งเฟซมาแล้วนะหนึ่งคนนะครับ ก็ไม่มีใครส่งมาเลยนะ ไม่มีใครร่วมกิจกรรมกับผมเลย นั่นแหละครับก็ตามนั้นนะ ผมก็จะเอาลงคลิปหน้านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ บ๊ายบาย